เอาละหวัดดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Imon Simon คนเดิมนะครับ วันนี้ก็เราก็มีผู้ช่วยของเราคนเดิมคือซีมูน วันนี้เราจะพาซีมูนมาทำอะไรกัน ก็เดี๋ยวให้ซีมูนพาไปดูก่อน นี่คือทางตรง และก็จะมีบางอย่างอยู่ในทางตรง นั่นก็คือกำแพง เอาละวันนี้เราก็จะมาใช้ สิ่งที่ ยังไงอ่ะ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ คือเขาเรียกว่าสิ่งที่เป็นไปได้ในชีวิตจริงนะ ที่เอามาทดสอบว่าเวลาที่เราแบบไปกระแทกกับกำแพงเนี่ย สิ่งไหนแบบมันจะปลอดภัยที่สุด คือตามความเป็นจริงนะ <laughs> อันนี้สาระนะสาระนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ซีมูนด้วย และผมรู้ว่าช่วงนี้ทุกคนก็น่าจะปิดเทอมแล้ว บางนะ บางคนนะ เอ้ย บางคนบางโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็น่าจะสอบเสร็จแล้วก็ปิดเทอมเลยมั้ง โอเคครับทุกคน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็เราก็จะพากันไปดูว่าเราจะใช้อะไรก่อน เอ้ย ใช้อะไรบ้าง <laughs> ไป สิ่งแรกเลยที่ขาดไปไม่ได้ก็คือรถเข็นของเราเหมือนเดิม และก็สเก็ตบอร์ด เตียงนอนสุด perfect แล้วก็วงล้อ สิ่งสุดท้ายคือมอเตอร์ไซค์นี่แหละ ไป เอาละสิ่งแรกที่เราจะทดสอบก็คือ รถเข็น <laughs> รถเข็นซูเปอร์มาร์เก็ต และซีมูนเขาน่าจะพร้อมแล้วดูจากหน้าของเขา เอาละเริ่มได้ 3 2 1 มาดูว่ามันจะปลอดภัยแค่ไหน อะไรวะเนี่ย 13 ก็ถือว่าเริ่มต้นได้ น่าจะปลอดภัยมากแล้ว อย่างต่อไปเลย อย่างต่อไปก็คือสเก็ตบอร์ด ซีมูนเนี่ยพร้อมยัง ฉันพร้อมแล้ว โอเค ซีมูนเขาน่าจะพร้อมแล้ว 3 2 1 แล้วเราจะนับทำไมเนี่ย ไป 21 สเก็ตบอร์ดไม่ปลอดภัยนะ ถ้าจะเอาไปชนกับกำแพงเนี่ย สิ่งต่อไปเลย ไอ้อย่างต่อไปเลย <laughs> อย่างต่อไปก็คือเตียงนอน แต่ต้องเป็นเตียงที่มีล้อแบบนี้นะ เหมือนเตียงที่อยู่ในโรงพยาบาลเลย โอเค Simon ไม่ต้องถามเขาแล้ว เขาน่าจะพร้อมเลย ไม่พร้อมเขาไม่มาหรอก ไป ดูแล้วน่าจะปลอดภัยนะเนี่ย 15 ยังปลอดภัยอยู่ อย่างต่อไปก็คือวงล้อ ไม่พูดมากทำเพลง ไปเลย จะเป็นยังไง โอ้36เลยเหรอ เกินไปไหม โอ้ สิ่งสุดท้ายเลย เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> อย่างสุดท้ายเลย ไป เอาละ ตอนนี้เราก็มาสู่ สิ่งสุดท้ายแล้ว เอ้ย อย่างสุดท้ายแล้ว ก็คือมอไซค์ <laughs> ดูแล้ว Simon เขาน่าจะ น่าจะปลอดภัยนะ <laughs> น่าจะปลอดภัยที่สุดนะ ไหน Simon ในพร้อมยัง โอ้ <laughs> เขาน่าจะพร้อมแล้วแหละ โอเค Simon ถ้าพร้อมแล้วไปเลย โอ้ Simon ขับเร็วมาก รถไม่เหลือชิ้นดี 42 เยอะ เยอะมาก เอาละ ต่อไปก็คือการสรุปผลนะ เราจะยกหน้าที่นี้ให้ Simon แล้วกัน เชิญเลย
เอาละไอ้พวกเด็กทั้งหลาย พวกนายเห็นแล้วใช่ไหมสิ่งที่ฉันทดสอบไป เสียงฉันอาจจะดูแปลกๆก็ได้ ถ้าอยากให้ฉันเสียงปกติก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตาม เอ้ย Subscribe ก็ติดตามก็เหมือนกันนั่นแหละ นั่นแหละ <coughs> โอเค เราถึงไหนแล้ว โอเค สิ่งที่ปลอดภัยที่สุดนายก็เห็นอยู่คือสิ่งแรกก็คือรถซุปเปอร์มาร์เก็ตนายก็เห็นอยู่ใช่ไหมนายสามารถขี่ไปชนกำแพงได้เลย <laughs> อันนี้หยอกนะ ฉันแค่ทำให้พวกนายรู้เฉยๆ แล้วก็สิ่งที่แบบแม่งโคตรอันตรายที่สุดเลย ก็คือ <coughs> มอเตอร์ไซค์ถ้าคุณบิดเกิน100 110 <laughs> แล้วเล่นนะถ้าคุณบิดเกิน20หยอกหยอกหยอกถ้าคุณบิดเกิน สัก10เอ้ย พูดไปยังวะ <laughs> หวังว่าทุกคนจะไม่ตีกูนะ โอเค ถ้าคุณขับเร็วเกินไปมอไซค์ของคุณก็อาจจะเป็นเหมือน ผมทดสอบเมื่อกี้ก็ได้ เดี๋ยว ลืมแล้วกูจะพูดอะไรต่อวะเนี่ย <coughs> งั้น ยกหน้าที่ให้ Imon ดีกว่า พูดไม่ออกเลย
โอเค ขอบคุณนะ ขอบคุณเลย ขอบคุณ Simon โอเคนะทุกคน อันนี้ก็ผมก็มาทำเพื่อความบันเทิงนะ ถ้าน้องๆหนูๆมาดูก็อย่าทำตามนะ <laughs> มันคือเหตุการณ์จำลอง โอเคครับทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็ Simon ต้องลากันไปก่อน แล้วก็พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย ไอเด็ก